ก้อย ชาลินี นางเอกตุ๊กตาบาร์บี้ งานหลายคักค่ะ ตั้งแต่มาเป็นนักร้องอิสระ งานหลายบ่พอก็เป็นนางเอกหมอลำค่ะ นางเอกหมอลำก็ว่างานหลายแล้ว มาเป็นนักร้องอิสระก็งานหลายแล้วค่ะ เพลงของนางก็เพลงเซาฮ้องไห้ค่ะ เกือบทะลุเกือบ 4 ล้านวิวแล้วค่ะ เซาฮ้องไห้ในยูทูบนะคะ เพลงนี้เต้นม่วน FC มักค่ะ ไปแสดงไสก็ FC เทิงเต้นเทิงร้องกับนางค่ะ นางสวยนางเซ็กซี่เทิงเวที ประสบความสำเร็จกับเพลงนี้ค่ะ กับเพลงขอความฮักได้บ่ก็ 3 ล้านกว่าวิวแล้วค่ะ ถือว่านางประสบความสำเร็จ นางมีงานตลอดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม จนฮอดวันที่ 31 ธันวาคม งานหลายค่ะ ที่ 3 ธันวาคมก็บางพลีสมุทรปราการนะคะเนาะ วันที่ 6 ธันวาคมก็ตะวันแดงสกลนคร อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เต็มวงเลยค่ะ กะวันที่ 7 ก็รอคอนเฟิร์มศิลปินผู้ไทยค่ะเนาะ วันที่ 9 ก็อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เต็มวงคือกันค่ะ 11 ธันวาคมก็รอคอนเฟิร์มศิลปินผู้ไทย 12 ธันวาคมก็รอคอนเฟิร์มศิลปินผู้ไทย 13 ธันวาคมก็รอคอนเฟิร์มศิลปินผู้ไทย 15 ธันวาคมก็ร้านซิลเวอร์บลูบาย บ้านซันแดง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เต็มวงคือกันค่ะ 16 ธันวาคมก็ร้านภูเก็ตเตอร์ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น อีสานบ้านเฮาค่ะ 17 ธันวาคมก็ร้านโฟกัส โคราชค่ะ จังหวัดนครราชสีมานี่ค่ะ วันที่ 19 ธันวาคมก็ร้านโฟกอุดรธานีเต็มวงค่ะ 21 ธันวาคมก็งานวังขามฟู้ดเฟส อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เต็มวงค่ะ 22 ธันวาคมก็ร้านโรงเบียร์บ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเต็มวงค่ะ วันที่ 23 ธันวาคมก็ร้านตะวันแดงมุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เต็มวงค่ะ วันที่ 26 ธันวาคมก็รอคอนเฟิร์มศิลปินผู้ไทยค่ะเนาะ วันที่ 26 ธันวาคมก็งานโตโยต้า อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู เต็มวงค่ะ วันที่ 27 ธันวาคมก็ร้านศรีเจริญ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เต็มวง วันที่ 28 ธันวาคมก็ร้านตากอากาศ จังหวัดกาฬสินธุ์ เต็มวงค่ะ วันที่ 29 ธันวาคมก็บ้านโพนโว ตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย งานศิลปินผู้ไทยวีระพงษ์ จังหวัดยโสธรค่ะ แล้วก็วันที่ 31 ธันวาคม ส่งท้ายปีเก่าก็ร้านตะวันนา อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เต็มวงค่ะ โอ้ยนะคะ เห็นบ่ค่ะ นางก็มีงานตลอดค่ะ แล้วเดือนมกราคมตารางงานของนางก็ทันได้ออกเด้อค่ะ ก็คือสิเต็มเดือนคือกันค่ะ โอ้ย นางก็ปังปังค่ะ ก็ดีใจนำค่ะเนาะ มีงานตลอดเดือน บ่ได้ว่างบ่ได้เว้นหยังเลย ก็ดีคือกันค่ะ ก็ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการค่ะเนาะ บ่ได้ว่างเนาะ ได้มีงานทุกมื้อ ก็ได้ไปแสดงคอนเสิร์ตทุกมื้อ นางก็โอเคค่ะ นางก็บ่มีเวลาที่ได้ฟุ้งซ่านอิหยังดอกค่ะเนาะ บ่คิดมาก นางเป็นคนใหม่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ